เอานะครับและแล้วก็ ถึงเวลาประกอบนะครับเวฟ100 S นะครับผม นี่นะครับทุกอย่างล้างอย่างสะอาดสะอ้านแล้วนะครับ ส่วนล้อหลังนะครับเปลี่ยนวงล้อใหม่นะครับเป็นโลดำนะครับ ได้ช่วงบนใหม่แล้ว ชุดคลัตช์ก็ต้องใหม่ด้วยนะครับวันนี้ เพราะว่าเจ้าหนูต้องการเล่นคลัตช์ครับวันนี้ต้องการเลียคลัตช์สักหน่อย ตามภาษาวัยรุ่นนะครับ จัดให้นะครับวันนี้ ดูทั้งแผ่นคลัตช์แผ่นและคลัตช์ก้อนเลยนะครับ ช่วงบนสมบูรณ์แล้ว ชุดขับเคลื่อนก็ต้องสมบูรณ์ด้วยนะครับผม เพิ่มเติมนะครับคือหัวใจใหม่นะครับ คาร์บูเรเตอร์ตัวใหม่เลยนะครับ เนื่องจากตัวเก่า เสียนะครับไอ้ พวกนมหนูอากาศพวกอะไรนี้ตันหมดเลยครับ ก็เลย ต้องเป็นตัวใหม่ครับ ส่วนวงล้อวันนี้นะครับเป็นของบันไซนะครับบันไซสีดำ พร้อมสีลวดชุบโครเมียมนะครับ สำหรับรถคันนี้ ส่วนคลัตช์ก้อนก็ถือว่าหมดนะครับ สำหรับคันนี้หมดจริงๆ ชามก็สึกนะครับ สึกมากนะครับชาม น่าจะต้องเปลี่ยนชามด้วยครับไม่งั้นก็ลื่นเหมือนเดิม ส่วนแผ่นคราดนะครับ ก็ประมาณ 50% ครับ แต่ในเมื่อถอดแล้วก็ถ้า 50% ก็ต้องเปลี่ยนดีกว่าครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวได้ถอดอีก นะครับเปลี่ยนชาม เพื่อการประหยัดเปลี่ยนเฉพาะชามได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนทั้งเฟืองนี้ด้วยก็ราคาจะสูงไปหน่อย
ครับ ปีละ1,000 กว่าบาท
นี่นะครับชามตัวใหม่เรียบสวยงาม ยังไม่สึกของใหม่ถ้าสึกก็จะเป็นเช่นนี้ครับ โอ้สักกะจะนำเมนไหม
มือก็เรื่องธรรมดา
<laughs> ย้ำให้เลยนะครับวันนี้
อ๋อตัวลูกค้าเดแบบจ้ารถมือ
เคยดู เคยมุกดู เคยติดตายห่าง
อีกทีนะ นะครับแผ่นคราด บวกคราดก้อนก็และชามคราดนะครับก็ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ประกบ ส่วนยางนะครับ CM9 นะครับหรือลายวิงนั่นเองนะครับ 50/117 ยางนี้ ฮิตมากนะครับตั้งแต่2 ปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ ยังใช้นะครับสำหรับพวกเด็กๆ นะครับส่วนลูกปืนล้อหน้าก็แตกกระจายนะครับ แตกมานานแล้วแหละ เจ้าของคงจะขับทั้งแบบนี้แหละเบียดเบียดมาเรื่อยๆนี่นะครับแตกแล้วก็ มันมี ขอบลูกปืนก็ค้างอยู่ในนี้เลยนะครับต้อง ทำการเชื่อมออกอีกแล้วนะครับเชื่อมออก แตกสองข้างเลยนะครับ เชื่อมออกเลยครับ ไม่ง่ายนะครับถ้าขอบมัน ติดแบบนี้ต้องเชื่อมอย่างเดียวนะครับไม่งั้นเอาออกไม่ได้เลย ครับลูกปืนทางซ้ายเลยขวาเอาหันอีกข้างหนึ่งดูสิ ไอ้ข้างหนึ่งอยู่ไหน ครับผม เริ่มจำตัวนะ น้ำครับมานี่หน่อยครับ หลานรักไปเอา <coughs> น้ำมันเครื่องยี่ห้อบางจากให้หน่อยครับ
ได้ค่ะ
รู้จักไหมครับ
เลือกค่ะ
เก่งมาก แอบดูก่อนว่ารู้จักจริงไหม นั่นแน่ มาเลย ก็200ครับอันนี้คือน้ำมันเครื่องยี่ห้อบางจากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช้ดีไหม
ใช่ดีค่ะ
ดีมากไหม
ดีมากค่ะ
เก่งมากครับ
เร็วใส่เลยใส่เลย
นะครับรถคันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเจ้าของก็ด่วนมากนะครับ ด่วนจริงๆแต่สุดท้ายก็ เปลี่ยนยางในหนึ่งเส้นทำไมเอาไปหลายเส้นแท้ เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปก่อไฟครับ
โอ้โห
ไปรัดสายพาน น้ำสูบน้ำด้วย
อย่างนั้นต้องเจาะยางให้หมดเลยจะได้ไปเอาไปหลายๆเส้นหน่อย ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างรถคันนี้ โอ้โห โอ้เสียงนิ่มนะเนี่ย เปลี่ยนโลด้วยนะครับโลดำ โหลดประมาณ2 นิ้วครับ โหลดหลังด้วย ตัวโหลด ขับสบายนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างขับสบาย
ครับนิ่ม
ขับไปยังไงบ้างครับช่างใหญ่
ก็ปกติดีนิ่ม
โอเค เจ้าของได้ดูผ่าน YouTube ก็ พรุ่งนี้ก็มารับรถได้เลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ